จบเรื่องนี้
มีเรื่องเมา เอ้ย
เออ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยฮะ ก็เจอกันเป็นประจำวันอาทิตย์ที่หนึ่งและสามของทุกเดือนนะ ก็จะมาเจอกัน ก็จะมาล้อมวงเมาส์มอยกันอย่างนี้ เฉพาะเรื่องอนิเมะที่จบไปแล้วนะ ก็จะมาเมาส์กันในทุกๆเรื่อง
อาใช่ครับ
ใครที่อยากจะให้เราเมาส์เรื่องอะไรก็สามารถส่งมาได้ ถามนี้ก่อนดีกว่า เราเคยเลี้ยงสัตว์เลี้ยงแบบมีสัตว์เลี้ยงอะไรในบ้านหรือเปล่า
อ่า ผมเคยมีสุนัข เคยมีหมา
เคยมีหมา บ้านผมมีแมวสองตัว ค่อนข้างซุกซนเลยทีเดียว ชอบวิ่งชอบเล่น พอผมเห็นแมวแล้วพอผมเลี้ยงแมวมาสักพักเนี่ย ผมก็รู้สึกว่า เอ้ย เมื่อไหร่นะ ที่แมวมันจะมาช่วยเรา
อยากยืมมือแมว
อยากยืมมือแมว
อา
ให้แมวมาทำมาหากิน ช่วยกันทำมาหากิน ก็เลยไปนึกถึงอนิเมะเรื่องหนึ่ง อยู่ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสาม หลายคนก็กล่าวถึงกันมากเลย แมวดำๆตัวใหญ่ๆ
ต้อง
ทำอาหารเก่ง ทำงานบ้านเก่ง ใส่ใจคนดูแลได้เป็นอย่างดี อยากจะมีติดบ้านไว้สักตัว
เออ
แต่ไม่รู้ว่าแขกรับเชิญของเราวันนี้จะคิดเหมือนกันหรือเปล่านะครับ วันนี้เรามาเมาท์มอยกันในอนิเมะเรื่องเรื่องน่ากลุ้มของเจ้าเหมียวผู้สามารถนั่นเอง
อา
自分に素直なことが幸せへの近道にきっとなるから。
มาพร้อมกับแขกรับเชิญของเราต้อนรับการกลับมาสู่บ้านเป็นแฟนกันเมะของคุณหัวครับ
Yeah
สวัสดีค่ะทุกค
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นสวัสดีคุณฟุกสวัสดีคุณแซนนะคะ
โอ้โหย โอ้โหยให้ตายสิ
ครับ
ไม่ได้เจอกันนาน เท่าไหร่แล้วเนี่ย
นานมากล่าสุดกอกับทาง Feedpod ก็คือเซทูเซยูไทย
อืม
อ่าไม่รู้มีใครเคยฟังกันหรือเปล่าเนาะเทปพี่ยุ่งนิรมน
ชวนคุณหัวมาวันนี้เพราะว่ารู้ว่าคุณหัวติดตามเรื่องนี้เหมือนกัน
ใช่ใช่
เดี๋ยวให้คุณแซนเล่าเลยดีกว่านะครับ ว่าข้อมูลของเรื่องนี้เป็นยังไงบ้าง
เรื่องน่ากลุ้มของเจ้าเหมียวผู้สามารถนะครับ หรือว่าชื่อภาษาญี่ปุ่น DekiNeko wa Kyou mo Yusu เป็นอนิเมะแนว comedy นะครับ ตลกตลกขำขัน ผลงานต้นฉบับจากมังงะในชื่อเดียวกันนะครับ ปัจจุบันประเทศไทยลิขสิทธิ์อยู่ที่ Dex แล้วก็ออกถึงเล่มที่ ห้า แล้วนะครับ ตัวอนิเมะเนี่ยออกอากาศในช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมานู่นนะครับ ตั้งแต่วันที่ แปด กรกฎาคมจนถึง สามสิบ กันยายน รับชมได้ที่ iQIYI Ani-One Asia และ Ani-One Thailand โดยเฉพาะที่ Ani-One Thailand มีทั้งซับไทยและภาคไทย ก็นำทีมโดยพี่สันนะครับ ภาคเป็นฟุคุซาวะ แล้วก็พี่เอิร์ธนะครับ ภาคเป็นยูคิจิ ส่วนผู้ผลิตเนี่ยก็ได้สตูดิโอโกแฮน อาจจะไม่ได้คุ้นหน้ากันมากนะครับ เพราะว่าผลงานเขาเพิ่งจะมาโดดเด่นในช่วงนี้นะครับ เรื่องที่เคยทำมาแล้วก็อย่างในซีซั่นเดียวกับอายูคิจิเนาะ ก็จะมีเรื่องสาวลืมแว่นแสนละมุนวุ่นรัก กับอีกเรื่องนึงในปีนี้ที่เรากำลัง
<laughs> เรา
<laughs> ก็อีกเรื่องนึงนะครับ
เรา
เอาเป็นว่า Momentary Lily นะครับ อีกเรื่องนึง
ทำไมเสียงคนหูอย่างนั้นล่ะ
อ่า ไปดูกันเอาเองนะครับ ถ้าใครอยากรู้ว่าทำไมถูก ไปดูกันเอาเองนะครับ Momentary Lily
อืม อืม คือเล่าก่อนคือผมอะเพิ่งมาสัมผัสกับโกแฮนเรื่อง Momentary Lily นั่นแหละ
อ่ะ
แล้วพอผมย้อนกลับมาดู เอ๊ะ สตูดิโอเขาก็เป็นเอกลักษณ์ดีนะ
ผมอะดูเรื่องนี้ครั้งแรกคือยูคิจิกับสาวลืมแว่น ไม่รู้ว่าดูอันไหนมาก่อนนะ
อืม
แต่มันมันก็ตีคู่มาปีเดียวกัน summer แบบซีซั่นเดียวกัน
อืม
อย่างเงี้ยตีคู่กันมาผมจำไม่ได้ว่าเรื่องไหนก่อนแต่ดูคู่กันแล้วก็แบบอวยสตูดิโอนี้มาก คนอื่นแบบอวยยูโฟอูแมปป้าอวยเอวันผมแม่งแบบโกแฮนโกแฮนโว้ยโกแฮน
<laughs>
ภาพแม่งสวยชิบหายเลย มุมกล้องมันหมุนหมุนแล้วมันแบบสะใจดีอะผมว่าภาพแม่งเวอร์จัดจนกระทั่งผมดู Momentary Lily อะเอออวยไม่ออกว่ะ
<laughs>
ไม่เป็นไรกลับกลับมาที่แมวของเราดีกว่านะครับก็เรื่องย่อก็จะเกิดขึ้นที่ฟุคุซาวะซากุนะครับ
ครับ
สาวออฟฟิศธรรมดาผู้ไร้ระเบียบห้องรกทำแต่งานไม่สนใจอะไรนะครับ ได้ไปเก็บแมวดำตัวหนึ่งมาเลี้ยง แล้วก็ตั้งชื่อให้มันว่ายูคิจิ ตอนแรกก็เป็นแมวตัวจิ๋วแต่ว่าเวลาผ่านไปแมวดำที่เคยตัวเล็กตัวนั้นกลับตัวใหญ่ขึ้นมา และมีความสามารถหลายอย่าง ทั้งการช่วยทำงานบ้าน ช่วยดูแลชีวิตประจำวันของเธอ เป็นแม่คนที่สองของเธอก็ว่าได้
หลายคนเขาก็บอกเป็นเสียงเดียวกันนะว่านี่คือแมวดำในอุดมคติ อยากได้เอาไปเลี้ยง
ทำไมแมวบ้านฉันไม่เป็นแบบยูคิจิ
อยากได้เอาไปเลี้ยงเปล่าให้เขาเลี้ยง แมวเลี้ยงที่แท้จริงนะครับ หมายถึงแมวเลี้ยงมนุษย์นะครับ มาดูเพลงดีกว่า
อ่าเพลงเปิดเนี่ยก็ชื่อเพลงว่าเออยอนมนนิวาฟุคุคิตารุโดยโซเมนะครับเป็นเพลงฟังสบายๆเหมือนออกท่องเที่ยวเหมือนตามในคลิปของเพลงเปิดเลยมีขับรถมีอะไรกันด้วยดูแบบ
อืม เออเออ
ไม่รู้ว่าผมผมก็ชอบเพลงนี้เพลงมันดูแบบสนุกฝั่งเพลงปิดเนี่ยก็ชื่อเพลงว่าฮาไคเซนยะโนโคโตะโดยอาซามิซึ่งเพลงนี้ก็อบอุ่นอะเพลงนี้อบอุ่นเพลงปิดนี้ชอบชอบทั้งสองเพลงเลย
แต่ฝั่งผมก็ชอบเพลงเปิดนะ
คุณฟุกชอบเพลงไหน
ชอบเพลงเปิด
อืม
แล้วคือคืออันเนี้ยคือมีเรื่องจะเล่าก็คือเคยดูคลิปที่เขาจะพาแบบว่ามาสคอตยูคิจิอะไปโปรโมตตามร้านซีดีอะไรเงี้ยแบบเขาก็จะเปิดเพลงยูคิจิก็จะเต้นเต้นเต้นอะไรเงี้ยคือแบบว่าแต่งตัวเป็นพนักงานร้านอะไรเงี้ยก็เต้นเต้นบางทีก็ทำงานแบบว่าปัดถูแบบร้านอะไรอย่างเงี้ยตามแบบตัวละครไงเออ
อ๋อ
อืม
น่ารักดีอ่ะเขาพาไปโปรโมทน่ารักมากเลย
จริงจริงจริง
อืม
นุ่มนิ่มอ่ะคือด้วยความที่ยูคิจิดีไซน์ของตัวละครเป็นแมวซึ่งคนหลายๆคนก็ค่อนข้างชื่นชอบแมวอยู่แล้วเป็นทุนเดิมและยิ่งมาเป็นแมวตัวใหญ่หน้าหน่วยมันเก่งมันทำทุกอย่างได้เท่าที่เท่าที่จะคิดออกใครๆก็จะรักยูคิจิยิ่งเป็นคนที่รักแมวอยู่แล้วมาดูเรื่องนี้ก็คือแบบหลงเลยอ่ะจริงๆอ่ะผมโดนเรื่องนี้ตกเพราะว่าปกวิชวลตั้งแต่ตอนแบบมานั่งส่องว่าซีซั่นต่อๆไปจะเจอเรื่องอะไรแล้วมาเจอปกเรื่องนี้ผมรู้สึกว่ามันคืออะไรวะแมวใหญ่ๆนี่มันคือตัวอะไร
ใช่ ใช่ ใช่
ฉงนเรื่องแมวตัวใหญ่
ผมก็เลยมาดูเรื่องนี้แล้วตอนแรกไม่ได้อ่านเรื่องย่อผมคิดว่ามันคือคนใส่ชุดแมว
ใช่
<laughs>
เออคิดเหมือนกันคิดอย่างนั้นเหมือนกันนะ
เออ ไม่รู้มีตัวละครในเรื่องที่คิดเหมือนกันแบบอะไรอะชุดแมวนี่ทำออกมาเนี้ยบดีนะโดนตกมาตั้งแต่ตรงนี้แหละ
ใช่ใช่
คุณว่าทำไมถึงตามเรื่องนี้
ก็ตอนแรกอะคือเคยเห็นที่เด็กอะเขาประกาศ แอล ซี มังงะ
อา
ว่าแบบมีเรื่องอะไรบ้างตอนนั้นจำได้ว่ามีประมาณสี่ห้าเรื่องอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ปกมังงะก็น่าสนใจแต่ว่าก็ยังไม่ได้อะไรมากไอ้ทีเนี้ยก็เป็นช่วงที่อนิเมะประกาศซีซั่นใหม่พอดีว่าเออ
อืม
summer นี้มีมีเรื่องนี้นะเหมียวผู้สามารถอะไรอย่างเงี้ยคือเราเป็นคนชอบแมวอยู่แล้วแล้วก็แมวตัวใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ยก็คิดเหมือนคุณแซนว่าเออเฮ้ยนี่แบบว่าใส่มาสคอตหรือเปล่าหน้าอะไรอย่างเงี้ยแต่พอไปดูจริงๆอ้าวไม่ใช่นี่หว่า
<laughs>
แมวเลยอะ
ก็คือเป็นแมวเรียวๆเลยอ่ะแล้วแบบวันหนึ่งก็โตขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยเออเป็นแมวตัวใหญ่
แมว ผมว่าทุกคนน่าจะชอบเรื่องนี้กัน ผมขออนุญาตพลิกขั้วก่อนเลย ไปเรื่องที่ไม่ชอบก่อนเดียวดีกว่า
<laughs>
คุณไม่ชอบอะไรในเรื่องนี้
ไม่ชอบอะไรดีวะ <chuckles> คิดไม่ออกอะ
<laughs> อย่างน้อยผมก็ไม่ชอบซากุที่แบบขี้เกียจเกินไปขนาดยูกิจิยังหงุดหงิดอ่ะ
เฮ้ย ทำงานโว้ย หาเงินมาซื้อข้าวให้กู อันนี้อาจจะอิจฉาหรือเปล่า อาจจะไม่ใช่ไม่ชอบ อาจจะเป็นอิจฉา
<laughs>
อะไรที่ไม่ชอบเหรอจริงๆอ่ะเป็นความอิจฉามากกว่า ไม่ใช่ว่าไม่ชอบอิจฉาอิจฉาซากุอ่ะคือแบบซากุอะตื่นมาใช่ไหมยูคิจิก็ทำข้าวให้
<laughs> อืม
ดูแลเสื้อผ้าให้ซักผ้าให้อะไรอย่างเงี้ยทุกอย่างกลับมาก็มีกับข้าวรอแบบว่าซากุให้มากินต้มน้ำอาบก็มีคนทำให้
อืมอืม อืม
ดูแลโอ้โหดีมากอ่ะแล้วมาดูหันมาดูตัวเราเออเรามันก็ตัวคนเดียวนี่หว่า ทำไมเราไม่มีแมวที่แบบตัวใหญ่เท่ายูคิจิบ้างเนาะเคยคิดนะแบบอยากมีแมวแบบตัวใหญ่เท่ายูคิจิแล้วแบบว่าทำงานให้เราหน่อยอะไรอย่างเงี้ยคือบางทีเราก็แบบเราก็ไม่อยากทำเราอยากกลับมาอยู่เฉยๆแบบกินข้าวแบบอาบน้ำนอนอะไรอย่างเงี้ยเช้าตื่นมาก็ไปทำนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> อืมอืมอืม
เป็นความอิจฉามากกว่าถ้าแบบไม่ชอบไม่มี
ก็ก็ก็อิจฉา
แต่ว่าอิจฉาเนี่ยอิจฉาจริง
<chuckles> อิจฉาเนาะ
ใช่
ดูเรื่องที่ไม่ชอบเราคิดกันไม่ออกงั้นเราคุยกันเรื่องที่ชอบกันดีกว่า
ตอนหนึ่งอ่ะก็คือป้าแม่บ้านเนี่ยแหละก็คือให้ยูคิจิอ่ะช่วยดูลูกแมวมันจะมีลูกแมว
อืม
อา
ตัวหนึ่งตัวเล็กๆอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
แล้วยูคิจิอะด้วยความที่เป็นตัวใหญ่ใช่ไหมแล้วลูกแมวอ่ะตัวเล็กนิดเดียวอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าลูกแมวด้วยความที่แบบเออมันก็เป็นลูกแมวจริงๆอ่ะพอแบบไปเล่นที่หางยูคิจิอะไรอย่างเงี้ยแล้วหางอ่ะแรงเหวี่ยงอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้คิดถึงว่าอันตรายไหมหรอกมันคิดถึงว่าเออมันสนุกไงพอแรงเหวี่ยงปุ๊บอ่ะกลับมาใหม่พอโดนเหวี่ยงปุ๊บมาใหม่อะไรอย่างเงี้ยกลายเป็นความแบบความสนุกไปอะไรอย่างเงี้ยจริงๆมันมีอีกฉากหนึ่งอะที่ชอบก็คือวันเกิดของหลานหัวหน้าซากุ
อา ๆ เออ
อ่ายูเมจัง
เอ อคือยูคิจิอ่ะก็ไปอะไรอย่างเงี้ยก็แบบว่าไปเล่นแต่ว่าเซอร์ไพรส์วันเกิดยูเมจังไง
อืม
แล้วยูเมจังก็แบบดีใจมากว่าเออแบบยูคิจิมาอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นตอนที่รู้สึกว่าเออกู feel ดีอ่ะคือด้วยความเป็นเด็กอ่ะเราก็แบบว่าอยากให้คนที่เราแบบชอบรู้สึกพอใจอ่ะมาเซอร์ไพรส์วันเกิดเราให้มันเป็นความทรงจำที่ดีในวัยเด็กอ่ะเพราะเราไม่รู้ว่าโตมาคือเราจะมี moment วันเกิดดีๆแบบตอนเด็กอีกหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็เป็นตอนที่รู้สึกประทับใจเหมือนกันอย่างที่คุณฟุกคุณแซนบอกไปอ่ะคือเรื่องสตูดิโอโกแฮนอ่ะภาพอะสวยเราก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ดูเรื่องเนี้ยเป็นเรื่องแรกของโกแฮนเหมือนกันเรารู้สึกว่าชอบแบบว่ามุมที่มันเป็นมุมกว้างอ่ะเวลาแบบดูอนิเมะอะมันดูแล้วรู้สึกว่าเหมือนมุมที่แบบว่าดูในละครอะไรเงี้ยมันจะเป็นมุมกว้างใช่ไหม
อืม
แต่ถ้าแบบเป็นมุมอนิเมะมันก็จะเป็นมุมที่มันแคบนิดนึงแค่คือแคบแบบสี่เหลี่ยมแล้วก็ให้เห็นแบบว่าตัวอนิเมะสองสามคนอะไรเงี้ยคุยกันแต่อันเนี้ยคือจะเน้นเป็นแบบเป็นมุมกว้างก็คือแบบว่าให้เห็นแบบทัศนียภาพทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นบ้านเป็นตึกนั้นตึกนั้นตึกนี้ต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยก็เป็นจุดที่รู้สึกว่าประทับใจเหมือนกัน
อา อืม เหมือนเป็นอนิเมะที่ติดกล้องเลนส์วายไว้ตลอดเวลา
อืม <laughs>
ใช่ใช่เป็นเลนส์วายเป็นแบบพาโนรามาแบบยาวๆอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ผมพูดเรื่องหนึ่งที่ผมชอบก็คือ
อืม
ฉากที่ทำได้เป็นเอกลักษณ์ของสตูดิโอหลายๆเรื่องของ GoHand เนี่ยเขาจะทำแบบว่าติด ทรี ดี หน่อยๆ แล้วก็ผสมกับตัวอนิเมะ ทู ดี แล้วก็เพลงประกอบด้วยทำได้เป็นเอกลักษณ์กับสตูดิโอนี้มากๆ
อาใช่
คือผมดู Momentary Lily ก่อนแล้วค่อยมาดูเรื่องนี้คือแบบเออใช่กลิ่นเดียวกันเลย
มันใช่ มองแวบเดียวอะ แม่งรู้เลยว่า ไอ้เนี่ยแม่ง GoHand ร้อยเปอร์เซ็นต์
กลิ่นเดียวกันคือไม่ได้หมายความว่าเรื่องเหมือนกันนะคือ
<chuckles>
<laughs> เรื่องนี้เรื่องนี้ไม่เรื่องนี้ไม่มีคนตายนะครับเรื่องนี้ไม่มีคนตายอันนี้อบอุ่นอันนี้อบอุ่นแล้วก็ชอบในเรื่องราวของความไม่คาดคิดใครจะไปรู้ไอ้ที่เราอิจฉาซากุกันเมื่อกี้เนี่ยตอนแรกผมบอกว่าไม่ค่อยชอบเพราะว่าอ่าเขาขี้เกียจใช่ไหมเธอคนนี้ขี้เกียจมาก
ภาพภาพแบบเดียวกัน เออ อืม อือ ๆ
จนมาเจอซีนหนึ่งซีนที่นิชินะริโอเป็นพนักงานสาวที่อยู่ในร้านมินิมาร์ทตอนนั้นคือทะเลาะกับแฟนเก่าแล้วยูกิจิมาเจอก็จะพยายามช่วยนิชินะใช่ไหมไอ้แฟนเก่าก็นึกว่าหมีไงมันจะง้างตีปุ๊บจังหวะอยู่ดีๆมีคนนึงพุ่งเข้ามาแต่ด้านหลังพรึบจับล็อกแล้วก็ควับปักซึ่งบอกใครว่าใครมาช่วยในสถานการณ์นี้ไม่น่าเชื่อว่าคนนั้นคือซากุเว้ยคือ
เออ
แล้วตอนที่ปะทะกับตัวแฟนเก่าเนาะผมชอบมากเขากดอัดเสียงด้วยปึ๊บอัดเสียงไว้แล้วนะคะจะออกไปดีๆหรือจะไปหาตำรวจพร้อมกับฉันคือแบบโคตรเท่อะคือเท่มากเท่ขนาดนิชินะยังชอบเลย
อืม
เราจะเห็นตั้งแต่ต้นๆเลยว่าดูเป็นคนไม่เอาไหน งานการก็ขี้เกียจทำ แต่แต่ว่าเบื้องหลังในที่ทำงานนี่แบบไอ้นี่นะแข่งขันนะ
จะไปรอดไหมเนี่ย อืม
เป็นรุ่นพี่ที่น่าเคารพนับถือมากๆ อย่างเงี้ย
อืม
เป็นพนักงานชั้นดี แต่อยู่ในบ้านแบบโอ้กูขี้เกียจอะไรอย่างเงี้ย แต่เธอแบบแข็งแกร่งว่ะอะไรอย่างเงี้ย ม้วนตัวเหวี่ยงแฟนเก่าคนนั้นแบบกระเด็นเลย ด้วยแรงผู้หญิงด้วย
เออ
ก็คือเป็นเหมือนกับว่า
อืม
เป็นเป็นสายบู๊อ่ะ ไม่ได้เป็นสายเจ้าระเบียบ ยกเว้นที่ทำงาน
อืม
เอ๊ะพูดแล้วก็
อืม
มันมัน contrast มันงงๆนะ แต่ว่า เออ ดี
แล้วชอบซากุอีกซีนหนึ่งก็คือเขาไม่ค่อยเมาต่อหน้าคนอื่นคือเวลาไปกินเหล้าไปสังสรรค์กับที่ทำงานใช่ไหมเขาชมกันแหมคุณฟุกุสวะนี่ตับที่ทำจากอะไรเนี่ยทำไมตื่นมาวันต่อมามาทำงานแบบหน้าตาสดชื่นตัวไม่บวม
ไม่เมาเลย ไม่ค้าง
เออ ดูไม่เมาค้างเลย
ไม่ค้างเลย
แต่พอกลับมาบ้านปุ๊บลบลงมานอนหน้าประตูปักยูคิจิก็เป็นการ contrast ที่แบบว่าเออทำให้รู้จริงๆว่า safe zone ของซากุนั้นก็คือแมวตัวนี้นี่เองชอบในเรื่องนี้มากๆแล้วก็ชอบยูคิจิครับหน้าหน่วย
อืม
แล้วคุณแซนล่ะชอบอะไร
อันจริงๆก็นั่นแหละอย่างที่บอกไปภาพโกแฮน
อืม
คารวะโคตรสวย
อืมอืม
เนื้อเรื่องหรือการดีไซน์ตัวละครดีไซน์ตัวละครว่าโอเคผมรู้สึกว่ามันคือชีวิตประจำวันที่น่าสนใจยกเว้นแมวที่มันทำไมมันใหญ่ขนาดนั้นแต่ว่าผมรู้สึกว่าเออออกแบบมาดีชอบถ้าบอกว่าชอบฉากไหนผมจะชอบฉาก flashback ที่คาโอรุอ่ะคาโอรุคือหัวหน้างานของซากุคาโอรุอาจจะเข้ามาถามว่า
อืม
แล้วแมวที่บ้านเป็นไงบ้างอ่ะเอ๊ะ
<laughs> สะ
หัวหน้า
สะดุ้ง
รู้ด้วยเหรอว่าฉันเลี้ยงแมวเอาก็เลี้ยงนี่ไม่ใช่เหรอก็วันนั้นอ่ะเมาก็เนี่ยผมไปส่งมันเนี่ยแล้วมันก็ flashback ให้ดูอ่าคาโอรุก็พาซากุที่เมาแบบไม่รู้เรื่องเลยพามาส่งอยู่ดีๆมีแมวเปิดประตูออกมาตอนนั้นยังเป็นยูคิจิร่างตัวเล็กอยู่คาโอรุก็งงแมวเปิดประตูเหรอวะ
อืม
งงงแต่ว่าไม่เป็นไรมั้งประตูมันคงไม่ได้ไอ้นี่มั้งแมวมันก็เลยผลักมาได้ซากุก็เห็นยูคิจิ
<laughs>
ยูคิจิมันเดินมาแล้วมันก็เดินตบกระบาลซากุไปทีนึงป๊าบ
<laughs>
เขารู้งงยูกิจิก็ทำท่าเหมือนเป็นแม่แบบว่าขอบคุณนะคะที่ลำบากมาส่งขอโทษด้วยนะคะที่ทำให้ลำบากอะไรอย่างเงี้ยเหมือนแบบแม่เหรอ นี่มันแม่นี่วาสรุปยูคิจิมันตัวผู้ตัวเมียวะผมดูจบแล้วผมก็สงสัยไอ้ฉากเนี้ยแบบจนผมต้องไปหาข้อมูลว่ายูคิจิอ่ะมันคือตัวผู้แล้วเหมือนกับว่าซากุอ่ะเป็นผู้หญิงแต่ว่าเป็นผู้หญิงที่ไม่ได้มีระเบียบแต่ว่ามีแบบศิลปะการต่อสู้นิดหน่อยอ่ะมันก็ออกแบบผู้หญิงแมนๆแล้วกัน
<laughs> อืม
อย่างเงี้ยแล้วแบบยูคิจิเป็นตัวเมียหรือเปล่าปกป้องแล้วแบบมีท่าเหมือนแบบเป็นแม่ด้วยก้มหัวขอบคุณขอบคุณอะไรอย่างเงี้ยท่ายืนก็ดูแบบเหมือนแม่เหมือนผู้หญิงอ่ะเหมือนตัวเมียจน
อืม
เฮ้ย
กระทั่งมาดูจริงๆอ่ะก็ตัวผู้ถูกแล้วดีกว่า
ก็ก็ตัวผู้เพราะว่าเขาก็ชอบไอดอล
ใช่ชอบไอดอล
พอพูดขึ้นมาก็น่าเออก็จริงฮะ
เอาจริง flashback ของยูกิจินี่ก็น่าพูดถึง
อ่าใช่ฉากเจอกันครั้งแรกไหมอะไรนะยูคิจิไปอยู่ในสวนสาธารณะที่แบบเป็นช่วงนั้นมันคือช่วงหิมะตกหิมะตกเลยก็หนาวอยู่ตัวเดียวก็แบบเฮ้ยจะรอดไหมอะไรอย่างเงี้ยแมวผอมแห้งแรงน้อยตัวนี้อยู่ดีๆซากุก็เดินมาเจอแล้วก็บอกว่าอยู่ตัวเดียวเหรอมาเอาไปเลี้ยงแม่งไอยูคิจิก็แบบว่าเออมนุษย์อบอุ่นจังเลยอะไรอย่างงี้ใช่ไหมอุ้ยก็แบบ
ใช่ใช่
feel good นะพอไปถึงห้องปุ๊บนี่มันห้องอะไรเนี่ย
<laughs>
ยูคิจิแบบเราจะเห็นกองขยะสูงเป็นกองพะเนินแล้วก็แบบมีกระดาษลังหนึ่งกล่องที่ซากุทำไว้ว่าอ่ะนี่บ้านแกนะยูคิจิมีนมมาให้นะแมวแม่งตอนหลังมันคงแบบทนไม่ไหวยูคิจิบอกต้องดูแลตัวเองแล้วล่ะแล้วมันก็
<laughs>
<laughs>
เริ่มเดินสองขามันเริ่มมัดขยะมันเริ่มเก็บกวาดในบ้านจนมันเติบโตแล้วทิ้งขยะจนกระทั่งป้าข้างห้องบอกว่าโอ้ตัวใหญ่ขึ้นนะเนี่ยไม่ได้ใหญ่ธรรมดาแล้วนะเว้ยป้า นี่มันไม่ปกติ
<laughs>
ถ้าสุดที่ชอบอ่ะก็ประมาณนี้กับทั้งภาพทั้งเนื้อเรื่องทั้งแบบ story แบบหรือมุกต่างๆที่เขาหยอดอย่างไอ้มุกตบกระบาลตบโพะอะไรอย่างเงี้ยเป็นอะไรที่คาดไม่ถึงแบบแบบเออชอบแล้วคือดูซ้ำได้หลายๆรอบผมมาดูเรื่องนี้ไม่ต่ำกว่าสามสี่รอบแล้วมั้งดูอะไรย้ำๆก็ไม่รู้
อืม รู้เลยว่าที่ตรง type คืออะไรจะชอบจะชอบแนวแบบอะไรที่มีตัวละครน่ารักน่ารัก
มาเถอะอะไร อ๋อ ผมรู้สึกว่าชอบความฮิวใจของมันด้วยส่วนหนึ่ง
อืม
รู้สึกว่ามันดูแล้วมันสามารถดูได้เรื่อยๆอนิเมะตระกูลฮิวใจอ่ะผมจะเป็นคนที่ดูบ่อยมากอย่างยูคิจิก็เรื่องหนึ่งอย่างไอ ทอนเดโมสกิลไอ skill พิสดารมื้ออาหารในต่างโลกไอ้นั่นก็สบายสบายดูได้ก็
เออ
อืม
ดูอีกเรื่องหนึ่งดูซ้ำซากซ้ำซากดูอะไรก็ไม่รู้ย้ำๆหลายๆรอบอย่างเงี้ย ดูจนทะลุหมดแล้วอ่ะ
ผมมาดูเรื่องนี้ผมมารู้ว่าซากุเขากลัวอะไรบ้างนะฮะ
ฮะ
ซากุเขากลัวแมลงกลัวไม่ได้อยู่กับยูกิจิแล้วก็
ใช่ใช่
กลัวเครื่องชั่งน้ำหนักชอบมากตอนที่ยูกิจิมันยกเครื่องชั่งน้ำหนักแล้วซากุเขาก็วิ่งหนี
ไม่เอา
ว่าอะไร
ชอบวิธีคิดเขานะ ชั่งน้ำหนักคู่แล้วก็ค่อยชั่งน้ำหนักตัวเอง
ใช่
คิดได้ไงอะ
ถือว่าเป็นเรื่องดีๆอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่พวกเราอยากจะแนะนำกันใครที่รักแมวชอบแมวหรือชอบอะไรที่น่ารักน่ารักแล้วก็เรื่องราวสุดฮิวใจสุดประทับใจมีจบครบหมดก็สามารถติดตามกันได้นะครับเรื่องน่าก้มของเจ้าเหมียวผู้สามารถนะครับสามารถหาชมกันได้เลยอ่ะชวนคุณผู้ชมคุยดีกว่าชอบซีนไหนหรือว่าชอบอะไรในเรื่องนี้บ้างก็คอมเมนต์บอกกันมาได้ในทุกช่องทางที่คุณฟังเลยนะครับก็มาแชร์กันหน่อยนะว่าชื่นชอบอะไรกันบ้างชื่นชอบหรืออยากได้ยูกิจิมาเลี้ยงสักครั้งในชีวิตอยากได้มาเลี้ยงนี่คือว่าให้เขามาเลี้ยงเรานะครับ
อืม
<laughs> ไม่ใช่
<laughs>
เอาก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับคอมเมนต์กันมาได้แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามเป็นแฟนกันเมะในทุกช่องทางนะครับเพื่อให้ทีมงานได้มีแรงใจหาเรื่องมาเมาท์มอยกันอย่างนี้ได้ต่อนะครับผมวันนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าประทับใจอีกเรื่องนึงนะครับก็ต้องขอบพระคุณคุณฮั้วด้วยสำหรับการกลับมาอีกครั้งในบ้านของเป็นแฟนกันเมะนะครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับเดี๋ยวแวะมาอีกนะสำหรับวันนี้พวกเราครับก็ขอลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับผมมาดูกันว่าตอนหน้าเราจะมาเมาส์เรื่องอะไรกันฝากติดตามเอาไว้ให้ดีขอให้ทุกท่านดูอนิเมะให้สนุกแล้วก็เลี้ยงแมวอย่างทนุถนอมกันด้วยกับ
จบเรื่องนี้
มีเรื่องเมา เย้
เออ